ค่ะ อันฉันกินตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเออ
ไอ้ที่แรกเพื่อนน่ะมาให้ลองมึงน่ะแค่สองสองที่นี่ นอนติดเตียงน่ะอยู่นี่ต้องย่างไฟทุกเมื่อย่างเอาไฟน่ะดังย่างถ้าบ่ย่างไฟมันนี่แข็งฉี่เหี่ยวก็ฉี่อยู่นี่ เหี่ยวก็เหี่ยวอยู่นี่เอาคุมาต้มแล้วลูกก็เอาไปทิม เขาก็มาเซ็ตดักเซ็ตก้นให้ พอได้กินตัวนี้แล้ว โอ้ยยูมิโกะเนี่ยดีขึ้นไปหาปูไปก้นปูได้พร้อม
ยูมิโกยูมิโก อ่า
เออ ไปก้นปูได้พร้อม ตอนนี้หากุ้งได้พร้อมเนี่ยไปคืนนี่ไปหากุ้ง
อ่า ไปจับกุ้งได้กลางคืนจ้า
เออ อืมเมื่อคืนนี่ไปหากุ้ง นี่ ดีหลายเนี่ยยูมิโกะนะขอบคุณ ขอบคุณบริษัทยูมิโกะนะคะ
ยูมิโก
เออยูมิโกะขอบคุณค่ะ
อ่า ท่านประธานณัฐวิทย์ท่านประธานติ๊บอืม
ค่ะ ช่วยชีวิตหนูขึ้นมาได้ค่ะ
อืมแล้วก็บอกผู้คน
คิดว่าไอ้ตายเด้นะคิดว่าเจ้าของนี้เป็นอัมพาตเด้
เออ จ้า
บ่คิดว่าเจ้าของนี้ย่างได้เลย เพราะว่ามันนอนติดสัตว์ติดเตียงอยู่มาเป็นปีแล้ว
เออ
เป็นปีแล้วที่เฮ็ดงานนี่ยังบ่ได้เลยน่ะ
จ้า
เฮ็ดบ่ได้เลยเข่าน้ำเนี่ย ลูกต้องเอาใส่ขวด เอาน้ำใส่ขวดแล้วก็หลอดน่ะมาให้ดูดกินเอาห้านักมือมือมันยกบ่ขึ้น
อ่า
มันแข็ง อืม
อ่าตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นจังได
เดี๋ยวนี้ เบิ่ งยกน้ำกินได้เองแล้วน่ะ
เออ
อืม
ใส่ลองแล่นให้เบิ่งอีกจากรอบดู
อันนั้นได้ แล่นได้ยักหันนั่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 นเห็นป่ะ
เออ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 อ่ะแล่นกลับมาโอ้ยเก่งหลายเก่งเก่ง
แล่นได้แล่นได้อันน่ะ แล่นได้แล้วอันนั้นนั่นนั่นยูมิโก
อ่า ยูมิโก
นั่นล่ะขอบคุณ
เออ
ขอบคุณบริษัทนะคะ
แล้ววันนี้ทำไมใส่เสื้อสวยจังคะ
ก็มีคนเอามาให้ค่ะ คนที่ใจดีมากเล
ชื่ออะไรนะ
ย
ชื่ออะไรนะ
ไม่บอกค่ะ
<laughs> อ่าอันนี้นะคะที่จากได้ ดื่มยูมิโกจากที่เป็นนางเอกหมอลำ
ค่ะ
สวยทีนี้มาดื่มยูมิโกเพียงแค่สองซองวิ่งได้ทำกิจวัตรประจำวันก็คือทำอาหารไปขุดปู
ค่ะ
เดินได้วิ่งได้แล้วค่ะตอนนี้อะไรก็เบาไปหมดแล้วตัวนะคะสมองก็โล่งวันนี้ก็จะ
มื้อนี้ไปรับจ้างหักกระโพด
นั่นไปได้ต่อนะคะ
เพื่อนในมื้อละสามร้อย่
แน จ้ะ
เออ
โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่า
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปจะฟื้นฟื้นความสวยงามกลับคืนมานะคะ
ค่ะ อาจารย์ถนอมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ฟื้นชีวิตด้วยอาจารย์ถนอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ